สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาอีกแล้วฮะ ตำนานหวย สามสิบ ล้าน นั่นนะ ไม่ต้องบอกที่ไหนครับ ดู รถจอดมืดฟ้ามัวดิน เต็มไปหมดไม่รู้จะว่ายังไง นะ วัดอะไรล่ะครับ วัดเขาช่องลมนะฮะ ที่มีท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะฮะ ก็ มีคนถูกหวยนะฮะ ขอพรสาม สามสิบล้าน แล้วก็มีอีกหลายงวดนะฮะ สามสี่งวดนะครับ คืออย่างที่ผมบอกครับทุกที่เนี่ย ที่ไหนมีมีเลขอ่ะคนเยอะนะครับ แต่ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ยังบอกซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าไม่ได้เล่น เกี่ยวกับเลขแต่ ดูสิฮะ ได้ประโยชน์ แต่ก่อนวัดตรงนี้เป็นป่าฮะ นะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ อ้าวโยมกระเบื้องหลังคาโบสถ์ พังแล้วนะโยมไม่มีเลยมาร่วมสร้างหน่อยไม่มาหรอก แต่ถ้ามีแบบเนี้ยมาเพียบใช่ไหมอ้าวไปดูกันครับ อ่า มาเยอะมาก นะสายเลขเด็ดต้องวัดนี้ครับ เขาช่องลมบรรยากาศดีนะข้างหลังเป็นเขาดูดิ อืมครับเพื่อนๆวัดก็ดูดูแล้ววัดเนี่ยก็เพิ่งสร้างนะฮะ จากลักษณะ มีห้องน้ำที่ยังไม่เสร็จแล้วก็ ศาลาโบสถ์ นะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนะโบสถ์เสร็จแล้วขอโทษนะฮะอ่าประตูซุ้มประตูด้านหน้า ก็ดีนะฮะนะ วัดก็ได้เงินทำนุบำรุงศาสนาแล้วก็คนรอบๆแถวนี้ก็ยังมาขายของเห็นไหมเต็มไปหมดไปเราไปดูกันดีกว่า นี่เป็นบันไดทางขึ้นนะฮะ ไม่สูงมาก ขึ้นได้ คนมืดฟ้ามัวดินเลยฮะ โอ้เต็มไปหมดเลยฮะ ครับเพื่อนๆมันก็มีเรื่องเล่านะฮะว่าบริเวณเนี่ยตรงเนี้ยมียักษ์ อยู่ตนหนึ่งนะฮะ ช่วยบันดาลโชค นะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องของการสร้างวัด ก็เลยสร้างยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ องค์นี้ขึ้นมานะ ท้าวทองล้นนั่นเองนะฮะ และบริเวณนี้ก็ยังจะมีจุดต่างๆนะฮะเป็นจุดที่เป็นควันขึ้นมานี่อันนี้คือ บริเวณที่ จุด ประทัดนะฮะ โชคนะครับ ใครที่มา ก็สำเร็จโชคก็จุดประทัดนะครับ นี่ก็จะเป็นผ้าแดงฮะที่แขวนไว้นะครับ ไหนมีท้าวเวสสุวรรณก็ต้องมีผ้าแดงนะฮะมีดอกกุหลาบ เต็มไปหมดเลย คนเยอะมากเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆด้านหลังนี่ก็เป็นจุดเสี่ยงโชคนะฮะเลขที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้
สำหรับเจ้าหน้าที่เดินดอกไม้ให้ด้วยนะคะ
คน นะฮะดูกันเต็มฮะมีทุกเลขครับมาได้เลยนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับ
ดอกไม้แห้งที่อยู่ในตะกร้าสามารถใช้ได้
จุดนี้ก็เป็นพระป่าลอยฟ้านะฮะร่วมทำบุญได้รวมไปถึงข้างในเป็นโบสถ์นะฮะ
อ่าเมื่อกี้นี้มีคนถูกหวยบ้าง
ขนาดเล็กนะครับ นะ ก็มีจิตศรัทธาก็จะสร้างให้ใหญ่ขึ้น แต่เราเข้าไปดูในโบสถ์กันดีกว่าไป
ว่าขอให้ขายของดีขึ้นนะครับ
ครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่พระท่าน
อ่าหยอดน้ำเกลือได้ครับแต่ว่ามันช้า
เจิมนะฮะ ก็มีคนมาเยอะอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าสมมติเราขอให้มียอดแล้วกันเราก็บอกนะแต่ส่วนใหญ่พอได้ร้อยหนึ่งแล้วกลับมาไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ป่ะเงินไม่พอ
นี่เป็นโบสถ์ของวัดนะฮะ เข้ามาทางด้านในนะครับ
ฉะนั้นฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ ก็ ขอให้เข้าสู่
ก็เราไหว้หลวงพ่อก่อนก่อนไปที่อื่น นะครับ ก็เพื่อนๆอันนี้ผมถ่ายภาพจากมุมสูงเห็นไหมฮะ โอ้ยรถเยอะมาก ข้างหลังเป็นวิวเขาสวยนะฮะ ครับเพื่อนๆจุดนี้เป็นจุดที่ขึ้นไปนมัสการขอพร นะฮะก็มีหลายอย่างมีพระธาตุศรีจอมไตร พระธาตุอินแขวนหลวงพ่อทันใจ ถ้าจะเป็นทางขึ้นเขาอะฮะ แล้วก็เจ้าพ่อขังเขาช่องลมไปเดี๋ยวเราขึ้นไปว่ามีอะไรดูมั่งก็เป็นบันได ไม่มีลมมีอะไรเอ้ยมี ไม่ไม่ค่อย จะว่าสูงก็สูงนะ นะแต่วิวน่าจะสวยนะฮะ เราขึ้นไปดูด้านบนกัน นะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะมันชันแต่ไปได้แหละดูจากทรง เพราะว่าอากาศไม่ร้อนอากาศมันเย็นนะฮะ ไป ครับพอขึ้นมาสักระยะหนึ่งก็ เป็นลักษณะโขดหินธรรมชาตินะฮะ สวยงามร่มรื่น มีต้นไม้ป่า ส่วนใหญ่ที่เห็นน่าจะเป็นต้น ต้น ตะแบกก็มีนะฮะ ไม้แดงก็น่าจะยังมีนะครับ เนาะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อ ครับเพื่อนๆพอขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิว ก็จะมี จำลองมากมายนะฮะวัดก็เพิ่งสร้าง จุดชมวิวอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมนู่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับสวยงามรถก็ขึ้นได้นะฮะ แล้วแต่บางคนจะเอารถขึ้นแต่เราเดินขึ้นมานะครับ รถจอดอยู่ข้างล่าง ก็จะมีพระ นะครับจำลองมีพระศิวลีมีพระพุทธทรงเครื่องมีอะไรเยอะนะฮะเป็นเจดีย์ น่าจะบรรจุอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ด้านบนเป็นหลวงพ่อ ทองสำเร็จนะฮะ ปางนาคปกนะฮะสวยมากเลย อยู่บนยอดเขาเลยนะ จุดชมวิวเลย ครับด้าน หลังผมนี่ก็เป็นจุดชมวิวนะ สามารถมาชมวิวได้ เพื่อนๆและจุดที่เราเห็นนี่ก็เป็น พระพุทธรูปปางยืนนะฮะ ที่ทำไว้บนยอดเขา นะ ก็มีคนขึ้นไปสักการะนะฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันนะครับ อีกหนึ่งจุดนะฮะแล้วก็หมดละ นะครับ นี่ทางขึ้นเพื่อนๆเห็นไหมคนก็เอาไม้มาค้ำกัน เปรียบเสมือนกับแบบว่า หินน่ะ ที่มันจะร่วงแต่มันไม่ร่วงคนก็ค้ำไว้นะฮะ ไปขึ้นทางนี้ นี่ ถึงแล้วนะฮะ บนยอดเนาะ ครับเพื่อนๆถึงแล้ว ด้านบน มองไปด้านล่างก็เสียวเหมือนกันนะเพราะว่า เขาทำพระไว้บน ก้อนหินนะฮะ ที่มันนูนขึ้นมานะครับ ดูฮะ เสียวเหมือนกันนะ หลวงพ่อท่านอยู่ด้านหลังผมนะเดี๋ยวเราไหว้ซะหน่อย นะครับ แล้วก็มีจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศา ระวังตกนะฮะน่ากลัว เออ เสียวตกเหมือนกันนะ เรามาอยู่ในมุมสูงนะ อากาศเย็นนะ โอเคเลย อากาศดีมองเห็นวิวทิวทัศน์ นะครับ